여러분 안녕 สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่channel ฝน Sisters Twins นะคะสำหรับคลิปนี้บอกได้เลยว่าฝนไปทำอะไรที่พลาดอย่างใหญ่หลวงมากสำหรับตัวฝนเอง คือฝนไม่ได้ติดตาม Nine by Nine มาแบบ คือไม่ได้ฝนเป็นคนที่ไม่ได้ติดตามติดติดติดตามทวีตหรือว่าติดตามอะไรที่แบบติดติดติดตลอดเวลาขนาดนั้นนะ คือมันทำให้เป็นอะไรที่ทำให้ฝนพลาดมาก ฝนไม่รู้เลยว่า Nine by Nine เล่นซีรีส์นะคะ จากเอ่อซีรีส์เรื่องแรกที่เป็นการรวมตัวของ Nine by Nine ก็เป็นเอ่อเลือดข้นคนจางถูกปะอันนี้เนี่ยฝนไม่รู้ว่า on air หรือว่าฉายในช่องอะไรนะแล้วหรือว่าฉายไปแล้วหรือยัง แต่ที่ฝนมาทำ reaction ของวันนี้คือเป็น teaser ของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า Great Men นะคะเอ่อ Great Men Academy เออ คือชื่อเต็มๆของมันอะนะ แต่ว่าคือมันมันดูแล้วมันเป็นแนวสไตล์วัยรุ่นดีอะ คืออยากบอกว่าฝนดูแค่ผ่านๆ อันนี้บอกว่าแค่ผ่านๆจริงๆ แล้วก็คือพยายามที่จะให้มันดู real ที่สุดที่แบบดูแค่ผ่านๆ เอ้ยเราเห็นคลิปโอเค จดไว้นะจำไว้เราจะมา reaction คลิปนี้ คือวันนี้เห็นแล้วแบบกลับมาบ้านตอนเย็นคือต้องทำแล้วต้อง react แล้ว ตื่นเต้นมาก ไม่ได้ติดตาม Nine by Nine แบบชิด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 ก็เลยไม่รู้ว่า Nine by Nine มีซีรีส์เล่นเด่นๆ แบบเป็นตัวหลักเด่นๆเลยอะนะคะ ก็มีเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกที่รวมตัว Nine by Nine แต่ว่าเออเหมือนจะเล่นไม่ครบทุกคนนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีใครบ้างนะคะ แล้วก็เออเดี๋ยวไปดูว่าสไตล์เป็นสไตล์ที่ฝนชอบหรือเปล่านะ ถ้าบางทีซีรีส์ที่มันดูดูแบบเลี่ยนจนเกินไปอ่ะฝนจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า อันนี้คลิปแรกนะคะจะเป็นเหมือนการแนะนำตัวมากกว่าเนาะฝนก็จะดูไปในช่วงแรกๆแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นนะคะ แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยเจม บี เอ็น เค น้องนิว นิว บี เอ็น เค นิวนี่น้องอยู่เอ่อรุ่นไหนอะแตงโม ไอซ์รับบทเป็นเวีย กัปตันเป็นชอนอ้าวเช่กู๊ดเหรอ เติร์ด นิวเคลียร์ อุ้ยชื่อทำไมชื่อออกแนวผู้หญิง แจ็คกี้ เม่น คนนี้ใครอะฟรังก์อืม <gasps> วันพุธสองทุ่มไลน์ทีวีหกกุมภา หกกุมภาพันธ์ อีกไม่นานใช่ไหม ฝนคิดว่าฉายไปแล้วนะ คือมันยังไม่ได้ฉายถูกไหม อันนี้บอกได้เลยว่าดูแค่ต้นคลิปเท่านั้น แล้วคือช่วงหลังๆอะไม่รู้เลย แล้วมันมีอีกคลิปนึงนะคะ เป็นคลิป teaser ตัวอย่างซีรีส์เลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ฝนก็กดดูต้นๆคลิปไปแล้วเหมือนกันดูแค่ไม่กี่วิ แค่แบบเอ้ยเข้าไปดูว่ามันคืออะไร เพราะเราก็ไม่รู้แค่เห็นรูปหน้าแบบนายบายนายขึ้นมา เราก็ไม่รู้ถูกปะเราก็กดเข้าไปดู คือ มันก็เป็นซีรีส์ขึ้นมาไง เราก็เลยไม่ ฉันจะไม่ดู เราก็ปิดไปนะคะ แล้วก็จะมา reaction ทุกคนได้ดูกันวันนี้นะจ๊ะ โอเค เราได้ดูบทบาทของหนุ่มๆกันไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อตัว เอ่อเหมือนจะมีน้องๆ น้องนิวอ่ะน้องนิวจาก บี เอ็น เค ได้มาร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอีกคนนึงใครนะฟรังก์เหรอ ที่ที่มาเล่นด้วยนะคะ ผู้หญิงเนาะ ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่แนวชายล้วนนะคะ ก็อาจจะเป็นแนวรักกุ๊กกิ๊กหรือเปล่า อันนี้ฝนก็ไม่แน่ใจ นะคะ เพราะดูแค่ต้นคลิปเท่านั้นนะคะ ไม่กล้าดูเต็มนะคะ เพราะนั่งอยู่ในออฟฟิศกลัวตัวเองช็อกตายนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า เจมา
เลิฟ นักเรียนใหม่ชั้นปีที่หนึ่งแห่ง Great Men Academy โรงเรียนที่จะเปลี่ยนให้เหล่าเด็กผู้ชายกลายเป็นสุดยอดสุภาพบุรุษ
สวัสดี Great Men ที่น่ารักทุกคน ผมเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของพวกคุณ
และนี่คือวิชาปลุกความเป็นชายในตัวคุณ
เกี่ยวกับอารมณ์อันแปรปรวนของมนุษย์
ทำไม เจมทำหัวทรงนั้นน่ะ
แต่การอยู่ที่นี่มันไม่ง่ายสำหรับเลิฟเอาซะเลย นั่นเพราะเขามีความลับบางอย่างที่บอกใครไม่ได้
อะไรอ่ะ
เลิฟเป็นผู้หญิงค่ะ
เลิฟตื่นได้แล้ว
ที่บอกว่าเลิฟนี่คือ
ก็ไม่ต้องไปเรียนจะตื่นเช้าทำไมอะพี่
อ๋อที่เจมกับนิวรับบทชื่อเดียวกันนี่คือคนเดียวกันถูกไหม
ใช่แล้ว เลิฟเข้ามาเรียนที่นี่เพราะชอบผู้ชาย
เชี่ย โอ๊ยขนลุก
ไปแปลงร่าง
สองคนนี้ฝาแฝดกันถูกปะ
นางหลงรักพี่เวียรุ่นพี่ปีสามเจ้าของตำแหน่ง The Greatest สุภาพบุรุษตัวท็อปสูงสุดของโรงเรียน
ทำไมถึงแปลงร่างได้อ่ะ
คนที่เป็น The Greatest ไม่ใช่แค่หล่อนะ แต่ต้องมีความสามารถรอบด้านด้วย
พี่หมายถึงใครอ่ะ
พี่เวีย อย่าบอกนึกเป็นแฟนกับพี่เวีย
เชี่ยพวกเดียวกัน
เจมส์ เจมส์
ค่ะ ครับ ชื่ออะไร
เลิฟ น้องสาวผมก็ชื่อเลิฟ
โอ้โห บังเอิญจังเลยนะครับ คนนี้ใครอะ น้องสาวอะ
อ่ะ
ฮะ นะนะนะช่วยกูจีบหน่อยนะ พี่ชาย
พี่เวียสอนผมเล่นยูโดบ้างได้ไหมครับ
จะบอกว่าเจมอะเล่นแบบ
ยังอยากเล่นอยู่ไหม
นิ่มๆอะ ไอซ์เป็นพระเอกเหรอ
ดูเข้าหาพี่เวียจังเลยนะ ชอบพี่เวีย อืม พี่โรสฝากมา
ถามอะไรหน่อยดิพี่ พี่โรสนี่คือใครหรอ
อืม
เอ๊ะ
ผมอยากรู้ว่าคนที่ได้เป็นแฟน The Greatest เขาต้องดีขนาดไหนอะ
ก็สวย ฉลาด
ในเรื่องนี่คือไอซ์มีแฟนแล้ว
แล้วก็มีรสนิยม
ถูกไหม
กูสงสัยว่าไอ้เลิฟมันจะเป็นเกย์อะ
ทำอะไรเนี่ยพี่ เจ็บ
ไอ้ฝรั่ง ถ้าวันหนึ่งกูชอบมึงขึ้นมา
ฝรั่ง
มึงจะว่าไงวะ
ไอ้คนลุก
สรุปมึงกับไอ้เลิฟนี่ยังไงเนี่ย
เบื่อ
ก็ไม่ได้อะไรนี่
ไอ้ที่ตลกไม่ใช่อะไรเว้ย นุ่งผ้าขนหนูเข้าห้องน้ำ อุ้ยผู้ชายคนที่ยืนนี่เจปะ ตกลงใครเป็นพระเอกอะ อุ้ยเช่ทำไมนั่งเนียบขนาดนั้นล่ะลูก ขนลุก ขนลุกมากอะ คือ ซีรีส์เรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่น่าดูอยู่ตรงที่ว่านายบายนายเล่น แล้วก็ด้วยเรื่องของเนื้อหาด้วย มันมีความเป็นแฟนตาซีนิดๆนะคะ ในเรื่องของการที่ น้องสาวของปอเช่ นะคะ เลิฟนะคะ อ๋อจากหญิงเป็นผู้ชายนะคะ ซึ่งรับบทด้วยเจมส์นะคะ ฝนไม่รู้ว่าแปลงร่างได้ยังไง เปลี่ยนร่างได้ยังไง มีพลังพิเศษได้ยังไง หรือว่าแค่ทำตามวิธีอะไร อันเนี้ยน่าติดตามมาก แล้วสิ่งที่น่าดูที่สุดคือบทบาทของเจมส์ เจมส์นี่เจมส์ทำไมเธอเล่นได้ตีบทแตกขนาดนี้คือแบบเจมส์ไม่ว่าจะท่าทาง การเดิน การพูด การจา การเอาผมทัดหูทั้งๆที่มึงว่าผมสั้นปะวะ คือมันมีฉากที่ฝนหัวเราะถูกไหม ฝนไม่เคยเห็นแบบ เจมเล่นบทแบบนี้อ่ะ แล้วคือนางใส่ผ้าขนหนูแล้วเดินเข้าห้องน้ำอ่ะ ฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองติดตามดูกันนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ Great Men Academy นะจ๊ะ ก็เอ่อออกอากาศวันแรกนะคะ วันพุธที่ หก กุมภาพันธ์นั่นเอง ก็ คือเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆ ชอบชอบอะชอบ ชอบ คือมันไม่ออกเชิงแนวกุ๊กกิ๊ก มันไม่ใช่แนววัยรุ่นจ๋าๆ แต่มันมีความ แฝงความ comedy แนวโรแมนติกด้วย แล้วก็มีแฟนตาซีปนนิดๆด้วยนะคะ มันอะไรที่แบบ คือมันองค์รวมมันเหมาะกับซีรีส์วัยรุ่นทั่วๆไปเนาะ แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆ teaser ทำออกมาได้ดีมาก teaser ทำดีมาก ทำให้ดูแบบน่าติดตามมากๆ คือ รู้สึกว่าการถ่ายทำฉากก็สวยนะคะ สวยด้วยบรรยากาศน่าจะดีมากๆเลยช่วงที่ถ่ายทำนะ เอ่อสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่พลาดเหมือนกับฝนนะคะ ไม่ได้ดูก็ไปติดตามดูกันได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มี ไลน์ ที วี ก็ไปโหลดมาดูได้นะจ๊ะ ก็ไปหาดู teaser กันได้นะคะใน YouTube เนาะเข้าไปดูได้เลยนะคะของเอ่อ channel ของนาดาวนะคะ นาดาวบางกอก โอเคสำหรับคลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าก็พล่ามไปเยอะนะ แล้วก็มีอะไรที่ทำให้ขนลุกเยอะมากนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้กันนะจ๊ะ เอาไว้คลิปหน้าฝนจะมาทำ reaction ใครอีกอย่าลืมดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย